สวัสดีทุกท่านครับผมพอดีที่ร้านมี Edifice อยู่1เรือนนะฮะซึ่งแบบ เป็นเรือนที่ลูกค้าทักมาค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้วก็ขออภัยในลายนิ้วมือด้วยนะครับเมื่อกี้เช็ดแล้วมันก็ออกไปแล้วนะ <laughs> แล้วก็กลับมาอีกนะฮะวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ารุ่นนี้เนี่ยหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นภาพนะครับใน Google หรือว่าในร้านไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยนะฮะรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากมากๆเรียกว่ามันขาดตลาดไปแล้วก็ได้แล้วก็ในแคตตาล็อกต่างๆของทาง dealer ต่างๆเนี่ยนะฮะไม่มีให้สั่งแล้วนะครับ สวยมากนะครับตัวเรือนใหญ่แล้วก็หน้าตาเขาเนี่ยเหมือนยักษ์เลย <laughs> เหมือนยักษ์เลยอะเหมือนมากๆดูดิ เนี่ยยิ่งพลิกทางนี้นะฮะคือหน้าตาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากนะครับและรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น standard พื้นฐานที่ทำให้นาฬิกาหลายๆแบบของทาง Edifice เองเนี่ยฮะออกแบบใกล้เคียงกับรุ่นนี้นะครับมีตามหลังรุ่นนี้ออกมาหลายๆรุ่นด้วยกันนะครับซึ่งผมต้องยอมรับตรงๆว่าพยายามหาข้อมูลแล้วว่ารุ่นนี้เนี่ยมันออกเมื่อปีไหนอันนี้หาไม่ได้จริงๆไม่รู้จริงๆว่าออกมาเมื่อปีไหนนะครับ นี่สวยนะครับสวยมากๆแล้วก็ตัวเรือนค่อนข้างใหญ่นะครับขนาดหน้าปัดเนี่ยเกือบ50มิลเลยนะครับ 49.3 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่ข้อมือใหญ่ๆหน่อยแล้วก็หนักมากๆนะฮะ197 กรัมนะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยนะฮะเป็นน้ำหนักที่ยังไม่ตัดสายนะครับพอเวลาที่เราไปใส่แล้วตัดข้อออกก็อาจจะลดลงนิดหน่อยนะครับแต่น้ำหนักเบื้องต้นเนี่ยนะฮะอยู่ที่197 กรัมตีว่า200 กรัมเลยแล้วกันค่อนข้างหนักเหมือนถือนาฬิกา G-Shock อยู่2เรือนครึ่งนะฮะ หนักจริงๆนะครับทั้งตัวใหญ่ทั้งสายใหญ่แล้วก็ลักษณะของการดีไซน์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบ 2K อย่างนั้นแล้วกันเป็น2สีแบบนี้นะฮะก็จะเป็นสีเงินนะครับตัดสลับกับสีทองซึ่ง ผู้ใหญ่เขาจะชอบมากๆนาฬิกาสไตล์แบบนี้นะครับเป็นนาฬิกาสไตล์ retrograde นะฮะ retrograde กับวินเทจต่างกันยังไงอ่ะจะอธิบายให้ฟังนิดนึงแล้วกัน นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยนะฮะออกแบบมาให้มีความ เรโทร ถ้าเป็นวินเทจนะฮะถ้าเป็นคำจำกัดความของคำว่าวินเทจเนี่ยก็คือของเก่าจริงๆของเก่าเมื่อยุคสมัยแบบย้อนไปเมื่อปี 80 70 อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือของวินเทจจริงๆและยังเอามาใช้อยู่ในยุคปัจจุบันนั่นคือของวินเทจก็คือของเก่าที่เอามาใช้เอามาโชว์ใหม่นั่นคือของวินเทจ แต่ถ้าเป็นของเรโทรเป็นเรโทรเนี่ยคือเป็นลักษณะของการทำขึ้นมาใหม่ แต่เลียนแบบยุคเก่า นึกออกไหมฮะถ้าเป็นวินเทจก็คือของเก่าเนี่ยที่ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ยังโชว์อยู่นั่นคือวินเทจถ้าเป็นนาฬิกาก็เป็นนาฬิกาของเก่าที่ปัจจุบันยังใช้อยู่ยังซ่อมอยู่นั่นคือนาฬิกาวินเทจ ก็คือสร้างขึ้นในปี 80 อะไรประมาณนั้นถ้าเป็นวินเทจแต่ถ้าเป็นเรโทรนะฮะก็จะเป็นนาฬิกาใหม่ที่สร้างใหม่อาจจะสร้างมาเมื่อปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วแต่ทำในสไตล์ยุคเดียวกับวินเทจ นึกออกไหมฮะ ก็คือสไตล์แฟชั่นในยุคนั้น นั่นเอง นี่คือวินเทจกับเรโทรนะครับ ซึ่งผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> นะฮะ ก็เป็นสไตล์วินเทจที่สร้างใหม่ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ทำเลียนแบบยุคเก่า ซึ่งมีความสวยงาม แล้วก็ดูออกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะคลาสสิกมากๆ และเป็นการผสมผสานตัวสีได้อย่างลงตัวจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสีทองนะครับ สีเงิน ตรงสีเงินเองเนี่ยก็จะมีการขัดเงาขัดด้านสลับกันไปให้มันดูมีความสวยงาม ให้มันดูวินเทจดูย้อนยุคมากยิ่งขึ้น บวกกับการที่เขาใส่ความเป็นปัจจุบันเข้าไป นั่นคือใส่รายละเอียดการตกแต่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีที่เป็นสีดำ ช่องบอกวันที่ที่ดู มันดูแล้วแบบมันเป็นยุคใหม่นะครับ การดีไซน์หน้าปัดต่างๆ รวมถึงฟังก์ชันสำคัญอย่าง tachymeter ที่สามารถที่จะวัดความเร็วได้ด้วยนะฮะ ในส่วนนี้ tachymeter มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากต้องการที่จะศึกษาเพิ่มเติมเอาคำนี้ไป search นะครับว่า tachymeter บนหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันใช้งานยังไง แต่เบื้องต้นเนี่ยมันเอาไว้วัดความเร็วนะฮะ เอาไว้วัดความเร็ว ความเร็วของรถแข่งนะครับ ความเร็วของการวิ่ง ความเร็วของอะไรเงี้ย มันจะมีการวัดเป็นรอบๆ เป็นระดับอะไรเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจข้อมูลที่มันเป๊ะ 100% นะฮะ ในส่วนของหน้าปัดมีความใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เนี่ยกระจก mineral นะฮะ มีความโค้งนูนนิดนึง เห็นไหม มันจะนูนขึ้นมานิดนึง คือต้องเข้าใจว่านาฬิกาในยุคเก่านะครับ ยุควินเทจย้อนไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ ตัวกระจกของเขาเนี่ยจะมีความโค้งประมาณนี้ คือเรียกได้ว่ากลิ่นอายของเขาเนี่ยแบบชัดเจนมากๆนะฮะแบบชัดเจนสวยงามแล้วก็ดูน่าเก็บน่าสะสมจริงๆ แต่นาฬิกาสร้างใหม่นะ <laughs> บอกย้ำก่อนว่านาฬิกาสร้างใหม่ที่เลียนแบบยุคเก่า แล้วก็ตัว bezel นะครับ ตัวขอบเขาเนี่ยจะเป็นสีทองลายๆอย่างนี้นะฮะ ซึ่งมีความล้อกันกับยุคเก่าได้ดี บวกกับการผสมผสานกันอย่างยุคใหม่ได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าดีจริงๆ สวยงามจริงๆ ฝาล็อกด้านหลังนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบฝา3พับที่ใช้กันมาหลายปีแล้วเนี่ย เวลาเปิดก็ดึงออกอย่างนี้ แล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่คือเพื่อความแน่นนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นสีด้านเนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้เวลาที่เรากดเข้ากดออกบ่อยๆเนี่ย มันมีการถลอกของตัวเนื้อสแตนเลสที่เขาชุบสีลงไปได้นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Edifice เนี่ยชัดเจนนะครับ สวยงาม กดลงไป นะครับ ด้านหลังนะฮะ ให้ดูใกล้ๆ เป็นโลโก้ของ Edifice นะครับ แล้วก็จะเขียนตัวรหัสของรุ่นไว้ รหัสตัวเครื่องไว้ แล้วก็เขียนว่า Water Resist 10 บาร์นะครับ ก็คือระดับกันน้ำลึกเนี่ยอยู่ที่ 10 บาร์ด้วยกัน marker ของตัวเลขต่างๆ ตรงนี้แทนความเร็วนะครับ เอาไว้ใช้ฟังก์ชัน tachymeter อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็เข็มวินาทีตรงนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เป็นแบบวินาทีสำหรับจับเวลานะครับ ตัวเข็มแดงๆเนี่ยนะฮะ จะเป็นเข็มวินาทีที่ไว้ทำงานร่วมกัน สำหรับฟังก์ชัน tachymeter เท่านั้นนะครับ ซึ่งเข็มวินาทีเนี่ยจะอยู่ช่องด้านล่าง จะบอกว่าช่องเล็กๆ มันก็ไม่เล็กเพราะหน้าปัดมันใหญ่มาก <laughs> เอาเป็นช่องที่เล็กที่สุดแล้วกันเนี่ยช่องด้านล่างเห็นไหมตรงนี้จะเดินอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้คือวินาทีนะครับ แล้วก็จะมีช่องบอกวัน แล้วก็บอกวันที่มาให้ แล้วก็WR 100 เมตร ก็คือระดับกันน้ำลึก 100 เมตร ผมให้สังเกตฟอนต์ตรง WR 100 เมตรนิดนึง แล้วก็ตรง marker ที่เป็นตัวเลขต่างๆ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมสังเกตฟอนต์นะครับ มันจะเป็นฟอนต์ที่เหมือนย้อนยุคอ่ะเหมือน feel แบบฟอนต์ย้อนยุคฟอนต์ยุคเก่าที่ไม่ได้เป็นอังสนานิวในปัจจุบันนะครับ เป็นฟอนต์ยุคเก่าฟอนต์ยุควินเทจอ่ะนะฮะแล้วก็ตรงขอบด้านในนะครับด้านในกระจกเนี่ยจะเป็นลวดลายนะครับ เหมือนเวลากระสุนปืนมันควงอ่ะนะฮะเขาก็ดีไซน์ได้สวยดี แล้วก็เลือกใช้ที่เป็นสีเทาๆ marker ตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็มีพรายน้ำมาให้ด้วย แล้วก็เรือนนี้เนี่ยนะฮะนอกจากในเรื่องของการดูวันที่นะครับ ฟังก์ชันนะดูวันที่ดูวันนะครับ ดูเวลานะฮะตัวนี้ยังสามารถที่จะจับเวลาได้ด้วย จับความเร็วได้ด้วย แต่เรื่องการจับเวลาเนี่ยต้องบอกกันตามตรงว่ามันจับได้ไม่นาน มันจับได้แค่4ชั่วโมง59นาที59วิ จับได้ 5 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ จับได้ 5 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ว่าเอาจริงนะ ตั้งแต่ผมขายนาฬิกาโครโนกราฟ หรือว่านาฬิกาที่มันใช้จับเวลาได้ที่เป็นเข็มเนี่ย ยังไม่มีลูกค้าคนไหนใช้จับเวลา นะฮะ ก็คือเขาบอกมีไว้มันก็ดีนะครับ มีไว้มันก็ดี มีไว้มันก็ดีดูทุกอย่างมันดูใหญ่ไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น bezel เป็นขอบเป็นหน้าปัดที่นูนๆเป็นตัว เม็ดมะยมเนี่ยมันดูใหญ่ไปหมดแม้กระทั่งตัวข้อของนาฬิกาเองก็ตามนะครับ สี two-tone เนี่ยอู้สุดยอดใหญ่จริงๆนะฮะใหญ่จริงๆโอ้โห เดี๋ยวผมจะลองดับไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ดูว่า ในส่วนของพรายน้ำเนี่ยจะชัดเจนแค่ไหน สีฟ้าด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหมปกตินะครับพรายน้ำนาฬิการุ่นใหม่ๆ ปัจจุบันเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นสีเขียวเนาะแต่ว่าถ้าเป็นย้อนไปในยุคเก่าๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้เป็นสีโทนสี ฟ้าสีม่วงประมาณนี้นะฮะ นี่มันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ทางผู้ผลิตเขาเลือกใช้นี่ผมไม่มีข้อมูลมากเรื่องของ พรายน้ำเนี่ยนะฮะเรื่องเข็มเรื่องแสงเนี่ย นี่ถ้ามองในกล้อง แต่จริงๆมันไม่ได้ออกฟ้าขนาดนั้นนะฮะมันก็ออกเขียวอมอยู่เหมือนกันครับ ตัวจริงๆเนี่ยแต่ถ้ามองในกล้องอาจจะออกเป็นสีฟ้าๆนะฮะ เฮ้ยดูดีนะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูว่านาฬิกาใหญ่ๆแบบเนี้ยใส่กับคนข้อมือกลางๆเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มากดูดิโอ้โห โอ้โห แทบจะเป็นดีเซลไปแล้วคือใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็สายข้อเนี่ย มันใหญ่ไปหมดนะครับ ก็แน่นอนถ้าเกิดว่าตัวหัวเขาเนี่ยตัว หน้าปัดเขาเนี่ยมันใหญ่แต่ว่าสายมันเล็กมันก็จะดูแปลกๆเนาะดูไม่เข้ากันเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็ให้ดีไซน์สายมาแบบโอ้โหอย่างใหญ่เลยนะครับ แล้วผมพูดถึงข้อเสียสายนิดนึงแล้วกันพอดีเห็นเว็บๆนะฮะ ตัวสายนะครับส่วนใหญ่ที่เขาทำแบบ two-tone แล้วก็เอามาประกอบกันอย่างนี้คือไม่ได้หมายถึงว่าเป็น วัสดุจากชิ้นเดียวกันเนี่ยนะฮะมันจะมีปัญหานิดนึงเวลาที่เราใช้ไปนานๆย้ำว่าใช้ไปนานๆจริงๆนะครับก็คือมันยืดนะครับสายนาฬิกาแบบนี้มันจะยืดง่ายกว่าการที่เป็นสายที่แบบชิ้นเดียวแล้วเอามาต่อกัน แต่ลักษณะเนี้ยมันยืดง่ายกว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นนาฬิกา ไม่ยกตัวอย่างดีกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าไปพาดพิงแบรนด์เขา <laughs> นะฮะแต่เขาเลือกใช้สายนาฬิกาประมาณนี้ มันจะเป็นการเอาชิ้นงานนะครับมาต่อกัน มันทำให้เวลาใช้ไปนานๆนะครับแต่นานจริงๆนะมันก็จะมีอาการแบบยืดได้นะครับเนื่องจากมันเป็นการต่อกันเนาะมันไม่ได้เป็น ชิ้นเดียวนะครับนั่นเองนะอันนี้คือ ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่เคย ลูกค้าเคยเอานาฬิกามาให้ดูบ้างเนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ อ่ะกลับมาที่เรือนนี้นะครับอันนี้ก็คือขึ้นข้อแล้วมันก็จะหน้าตาประมาณนี้แต่บอกตามตรงนะครับมันหาซื้อยากนะครับนอกจากว่าพี่จะกดซื้อจากอเมซอนนะครับต่างประเทศอะไรมาเนี่ยก็น่าจะมีบ้างแต่ว่าก็ต้องรอนานหน่อยแล้วผมก็ไม่แน่ใจราคาในต่างประเทศด้วยนะครับมันหาซื้อยากจริงๆนะฮะแต่ก็มีโอกาสได้มานะครับ2เรือนด้วยกันนะฮะตอนนี้ติดจองอยู่1เรือนก็เหลืออีก1เรือนกว่าคลิปนี้จะออกไปผมไม่การันตีนะครับว่ามันจะยังมีอยู่หรือเปล่านะฮะก็ลองดูแล้วกันเผื่อว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Edifice นะครับ EF-558SG-1A นะครับตัวเครื่อง 5177 ถ้าใครต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับแอดไลน์มาก็ได้หรือว่าจะซื้อในเว็บก็ได้ www.watchshockshop.com ฝากไว้ด้วยแล้วกันข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นเหมือนเดิมครับต้องขออภัยด้วยนะฮะมีอะไรก็คุยกันดีๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ